หมากินวัน5กระสอบก็คือ100 โลแต่ตอนนี้ป้าเกดให้กินวันเว้นวันอยู่ค่ะ ค่ะป้าเกดบ้านสุขใจหมาจรบางปะกงนะคะ ป้าเกดไปค้าขายในนิคมบางปูค่ะ แล้วก็ไปเจอน้องโดนรถทับ ก็เก็บมารักษา แล้วก็พอเราขายข้าวแกงบางทีของมันเหลือ เราก็ไปให้น้อง ทีนี้น้องก็วิ่งตามรถ บางตัวป่วย บางตัวพิการป้าเกดก็เลยเก็บเข้ามาบ้านทยอยมาเลี้ยงค่ะ
เลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วคะ
20 กว่าปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งแรกครั้งนู้นก็คือ 20 กว่าปีแล้ว
ใช่ก็ เรื่อยๆมาจาก16ตัวก็เป็น20 40เป็น150จากเลี้ยงเองที่ไม่ได้เปิดเพจก็150ตัว ก็พอเปิดเป็นเฟซเป็นเพจก็300กว่าตัว ก็คือมีทั้งพระเอามาทิ้งให้ป้าเกดทั้งชาวบ้านเอามาทิ้ง ทั้งใส่กรงมาตั้งหน้าบ้าน ทั้งเอาหมาท้องมาทิ้งให้เราอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเห็นเราก็ต้องเลี้ยง
คือตั้งใจเอามาทิ้งเลย
เพราะ ใช่ค่ะ แย่ค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ย คนไม่ค่อยได้เข้ามาเยี่ยมเนาะ ต่างคนต่างกลัว เราก็เข้าใจเนาะ แล้วก็ด้วยเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แมวกินวันละ3โล แมวจะน้อยหน่อย หมากินวัน5กระสอบก็คือ100โลแต่ตอนเนี้ยป้าเกดให้กินวันเว้นวันอยู่ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้อง ให้น้องอยู่กันให้ได้ เราอยู่ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ อ๋อไม่มีอะค่ะ มีแต่ผู้มีจิตเมตตานี่แหละค่ะ ที่พอเขาเห็นเขาดูเขาก็ช่วยเราบางคนก็ช่วยกันมาหลายปี เราก็นำมารักษาน้อง จะเอามาเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำจะเปลือง เพราะเราต้องล้างบ้านกันตลอดอะค่ะ
ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือเลยใช่ไหม
ไม่มีอะค่ะ ค่ะป้าก็อยากได้เป็นอาหารเม็ด หลักๆเลยนะคะ แล้วก็ข้าวสารยากันยุงอย่างเงี้ยค่ะ น้ำยาล้างพื้นที่เป็นหลักๆเลย เพราะตอนนี้ขาดแคลนมากอาหารเม็ดเนี่ยขาดแคลนหนักๆเลยข้าวยังพอมี ป้าเกดจะมีไก่บดแช่แข็ง ก็จะหุงข้าวให้น้องได้เยอะก็จะประหยัดอาหารเม็ดจ้ะแต่ตอนนี้เราไม่มีไก่บดค่ะป้าเกดก็ฝากผู้มีจิตเมตตาทุกคนด้วยนะคะ